มันวางกระเป๋าอยู่
Pappa, du håller för halsen.
อยากช่วยอยากช่วย โอ้ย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 ช่วยป๊าป๊าโอ้ย Försiktigt.
Det vi är
โอ้มีคนเก็บของช่วยเก่งจังเลย พี่กับน้องเก็บของช่วย โอ้โห
Hej Liv.
โอ้โห เก็บที่ไหนคะ โอ้ยดูหนักไหม โอ้
Starka, starka tjejer.
เอาตัวเวสกากระเป๋าด้วยเขาบอก Stark คุณนะต้องช่วยทุกอย่าง โอ้ น้องจูลีน duktig โอ้ duktig จูลีน จัสมิน จูลีน duktig เยี่ยมกระทิน
Och det är grejer där.
โชว์
Oj,
โอ้อควาเรียมสวยงามแท้ๆมีการโชว์อีกว่าเอาของไว้ตรงนี้ โอ้เยอะฟีนอควาเรียมแท้ๆสนุกมาหน่อยเอ้ยเมื่อกี้ใครเก่ง ช่วยป๊าป๊าถือกระเป๋าใครเก่งบ้าง
น้องจิลีน
น้องจูลีนกับพี่จัสมิน พี่จัสมิน
กัมบาดาน้องจิลีนน้องจิลีนเสยเฮ้
แม่จ๋าใครเรียกแม่จ๋า แม่จ๋าฮะแม่จ๋า ติตาแม่จ๋าว้าว
ป้า
ลำป้า ใครเปิด น้องจูลีนเหรอ ใครเปิด ใครเปิดไฟนะ น้องจูลีนเหรอ
จะเจงขอป๋านี่เราโผล่ไปมาแก่นะ
Träna อ่ะ träna visa mamma träna โอ้ว้าว <laughs> Träna แปลว่าการออกกำลังกายนะคะว้าว
กระ
วะ
โอเค
Bra โอ้ออกกำลังกายสองสาวโอ้ยท่าใดเนาะนี่เนาะ
แม่ดู
โอ้ย bra อยู่เลน
แม่พี่ด้วยไหม
อ๋อโอ้
เราจะชิตา
เอา titta titta ว้าวโอ้โห